ตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมดอกไม้ป่าท๊อปแฟรี่ยิมที่ว่าสันติครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายสันติครับ
ที่อุบลที่เดิมเลย มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์นี้
ก็กล้องธรณีแล้วก็สามนาเกียรติ
กับพวกพี่ๆในค่ายเชิญกันเนาะตอนนี้เราอายุ
ครับ 20ครับ
สูงเท่าไหร่
169
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
60 61
มวยสไตล์อะไรครับ
เดินฝีมือ
วันนี้จะต้องมาเจอกับวุฒิกร
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ยังครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมการต่อยวุฒิกรยัง
ก็ดูครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าฝีมือก็ได้
อ๋อ วันนี้เจอวุฒิกรนะ วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆ
ตามสไตล์เราเนาะ มีอะไรเดี๋ยวไปแก้ไขวุฒิดี จากนี้ต่างศึกต่างซ้ายด้วย คิดว่าวันนี้เอาชนะได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจเลย
ครับ
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่ 122.5 เมื่อเช้ามาเป็นไง
เกินอยู่จุดหนึ่งครับ
จุดหนึ่ง โอ้ย ไม่น่ามีปัญหาอะไร เดี๋ยวเข้าห้องน้ำน่าจะผ่านแล้วล่ะ
ครับ
และล่าสุดเราต่อยกับใครไปวันนั้น
ต่อยกับพี่ดีเจริญครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยก 3
วันนั้นเวทเท่าไหร่
122
122 วันนี้เพิ่มมาจุด 5 เนาะ ก็เลยสบายๆหน่อย ร่างกายไฟต์นี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
พร้อมครับผม
คุมมากี่โลไฟต์นี้
5-6 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
100 กว่า
คนจังหวัด เอาเด็กอุบล ฝากเชิญชวนแฟนคลับเลย
ก็ฝากเชียร์ดอกไม้ป่าคืนนี้นะครับ จะไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
อ่ะ วันนี้ขอให้น้องโชคดี ขอบคุณมากครับ